สวัสดีครับ สวัสดีตอน เช้าๆอากาศสดใสครับ จะพามาชมดอกกล้วยไม้ครับกำลัง เบ่งบานสวยงามเลยพี่น้อง ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ ตื่นขึ้นมาหด สวนครับ เห็นดอกกล้วยไม้ครับ นี่นี่นี่ กำลังออกดอกบานสะพรั่ง อดบ่ได้ สีสิเก็บ ความสวยงามมาฝากครับ เห็นบ่พี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่ดอกงาม สีสวยพร้อมเด้ครับ ช่อใหญ่ ต้นเดียวออกดอกสองช่อเลยครับ นี่ครับ เป็นสวนหน้าบ้านเล็กๆ มีพวงข้ามครับ ออกดอกช่อเดียว ดูแลบ่ดีครับ ช่วงหน้านี้ก็พวงข้ามออกดอกครับ เพิ่งปลูก เพิ่งปลูกก็เลย ให้ดอกบ่หลายครับ นี่พวงคาม ดอกสวยคือกันครับ ส่วนด้านนี้ก็ พังพวยหรือแพงพวยนี่แหละครับ ประมาณนี้ อันนี้ออกดอกตลอดครับ บัวโรยรา ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายครับนี่ เอาความงามกับบรรยากาศเช้าๆ แสนสดชื่นมาฝาก พี่น้องครับ นี่สวนหน้าบ้านเล็กๆ กับ บ้านหลังเล็กๆ อากาศดีครับ บ้านอีสานบ้านนอก ตอนเช้าก็ อากาศดีสดใส ท่ามกลางเสียง ไก่ขันเสียงนก เสียงกา อดบ่ได้ที่จะเอาบรรยากาศ ดีๆมาฝากครับ นี่ กำลัง หดน้ำให้น้ำเขาครับ งามบ่พี่น้อง ช่อใหญ่ดิพี่น้อง ดูใกล้ๆดูใกล้ๆพี่น้อง สวยงามครับ